สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ FDROF ได้รับคำท้ากับเจ้าตัวปืน.50 GS นะครับในรูปแบบ Akimbo นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นดูแล้วกันว่าเป็นคำท้าแบบไหนนี่เลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะที่ Donate Challenge เข้ามาให้ผมนะครับคือเขาบอกว่าให้ผมเล่นเจ้าตัว .50 แต่งแบบไหนก็ได้แต่ว่าต้องเป็น Akimbo ปืนคู่นะครับซึ่งบอกได้เลยครับว่า Akimbo ปืนคู่อันนี้นะฮะ ถ้าไม่แต่งแบบคู่มันดีมากๆผมเล่นให้ดูไปแล้วแต่ถ้าแต่งแบบคู่นะฮะดู หวังผลยากมากครับโอ้โหนี่ขนาดระยะใกล้ๆระยะประชิดนะฮะยังยากขนาดนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยครับระยะไกลนะฮะแทบไม่มีผลเลยนะฮะดู ไม่โดนซักเม็ดเลยนะเอาโดนอยู่อ่ะยังไงฮะ <laughs> นอกจากระยะนี้ครับถึงจะโอเคเห็นไหมระยะนี้ยังหวังผลยากเลยนะบางทีเนี่ยเห็นไหม มันต้อง2นัดถึงตายนะครับและปืนณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็น UAS 9 ไม่ว่าจะเป็น MG42 ไม่ว่าจะเป็น BP 50พวกนั้นนะฮะปิดชีวิตเราได้แค่ประมาณไม่ถึง1วินาทีนะครับครับลูดปุ๊บเดียวนะครับกับที่เราต้องมานั่งวิ่งจุบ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 แบบนี้นะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นคำขอที่ค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวนะครับผมก็งั้นเดี๋ยวเราเอาไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า.50 GS ในรูปแบบ Akimbo นะฮะวันนี้ FDROF จะเฉิดฉายมาเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผม
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden เติมเกมมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
แล้วขออะไรไม่ขอขอปืน Akimbo ปืนดีๆอันแบบถืออันเดียวดีอยู่แล้วไม่น่าเลยปืนคู่ มาใครจะเป็นเหยื่ออารมณ์ตัวแรกขออนุญาตเลยฉีดยา อุ๊ยโอ้โหนี่ฟุกนะ โอเคอะเด้ ใครอยู่ข้างในอ่ะเขาวิ่งตามตูดเลยละกันเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย โอเค กลับมาอยู่ที่เดิม ฉีดยาเหมือนเดิมเพราะฉันได้ยินบับบับบับ โอเคเดี๋ยวโอ้โห <laughs> มึงจะยิงยากไปไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวโอเคอุ้ย เข้าหัวเลยอันนี้คือฟลุกแบบโคตรเลยนะครับ3ตัวเนี้ย โอเคผมแอบ แล้วผมย่อง ไม่มีนะครับศัตรูน่าจะไปเกิดฝั่งตรง ฝั่งนู้นแหละโอเควิ่งก่อนโอ้ย มาดิ มา What ไม่หวั่นแม้วันมามาก หมายถึงศัตรูนะมามากผมไม่สน แล้วเราแอบบึ๊บ <laughs> โอเคแอบก่อนเลย คือไม่สนแล้วว่า ใครจะมายังไงแต่ตอนนี้ขอแอบมีตัวซ้ายมือมา ปุ๊บเข้ามาแล้วฮะโบะได้มา1ตัวครับจังหวะนี้ เราแอบด้านข้างเลยอุ้ยมีตัวมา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  บึบเรียบร้อย <laughs> เข้าที่หัวหน้านั้นน่ะ โอเคบับบับบับ เราทำนี่ไง เราทำอะไรมากไม่ได้ก็ยึดจุดครับอุ้ยศัตรูมาข้างหน้าครับ บับบับบับโอเคแอบก่อนเลยจังหวะนี้ หลบเลเซอร์หลบเลเซอร์เผื่อมีศัตรูมาแต่ว่ามีเพื่อนเราเฝ้าอยู่ตรงหน้าต่างใหญ่นะ แต่ว่าเรายังประมาทไม่ได้นะครับ โอเค ศัตรูจะมาไหมโอ้โหตานี้เราศัตรูไม่เข้าจุดเลยเหรอ นี่ไงล่ะอุ๊ยเราได้โกไลแอดมาแล้วครับ <laughs> ติ๋มจนได้ดีฮะเราอย่างน้อยเราได้โกไลแอดมา1ตัวแล้วครับ โอเคข้างหน้าว้าวระเบิด มาดิครับแบะแบะ what the แอบเหมือนเดิมฮะติ๋มจนได้ดีอ่ะเข้าใจไหมต้องติ๋มไว้ก่อนเลยครับปืนพวกนี้แม่งเล่นโคตรยาก แล้วผมฉีดยามาแต่ไกล โอเค ไป แล้วผมมา ไม่ยอมอ่ะ กลับมาที่เดิมจะ โถ่เว้ยอะไรของมันวะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นใช่ไหม คือเห็นผม เฮ้ยตายไม่หยุดอ่ะโอเคขอเลยละ C4 ใครมัน จุนจ้านจริงๆโอเคผมมา แล้วผมมีแล้วผมวิ่งผม ไม่เคยยอมอยู่แล้วน่ะเปิดมาเลยแล้วกันอีคูไลเซอร์บับบับบับข้างหน้ามีตัว โอ้ยมีคนวิ่งเข้าไปข้างในนะอันนี้ผมเห็นนะครับ ขอเจาะหน่อยละกันได้มา1ตัวครับโอเคบับ คือคลิปนี้ค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึงอะฉันตายไม่หยุดเลยอะ พวกแกคงจะสะใจน่าดูสินะเห็นฉันตายเอ้ย แล้วมีตัวมาแล้วผมใส่1ครับมาเดี๋ยวผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ไอเราน่ะบางทีจังหวะมันก็แค่แย่มันไม่เสมอปะ มา โกไลแอดไม่ไหวแล้วปกติไม่ค่อยเปิดนะโกไลแอดนะขอเลย ไม่ไหวจริงไม่ไหวแล้ว โกไลอุด ขออนุญาตอุดรอยรั่วของชีวิต มาเลย แล้วผมวิ่งเพื่อนปกป้องผมด้วยโอ้ย ได้มา1ครับ ปกป้องผมด้วยครับไม่งั้นนายจะ ไม่ได้ใช้อู้ระเบิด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 ข้างหลังเต็มเลย ผมเล็งรอ แล้วผมรอเล็งบับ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 ไม่มีใครช่วยยิงเลยอ่ะ เดี๋ยวนะโกลแอดผมพัง โอเค ไอ้ปอมนี้แบบ มันยิง UAV เรานะฮะ ต้องจัดการก่อนโอเคเรียบร้อยฮะ ฟืบโอ้ยแต่เราจะชนะแล้วนะ แล้วผมมาแล้วผม โอ้โหแต่อย่างน้อยก็ชนะสะใจพวกแกแล้วสิที่เห็นฉันตายไม่หยุดอ่ะ <laughs> เห็นฉันตายไม่หยุดสะใจพวกแกเลยอะสิ
1 hour later.
มาครับ เวรกรรม มาถึงก็โดนแฟดเลย แต่ว่าภาพเหมือนเดจาวูช่วยครับมีคนวิ่งอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว มา ขออนุญาตเลยเดจาวูอ่ะ โบะโบะโบะโอ้โหกว่าจะโดนแม้แต่เม็ดเดียวแม่งโคตรยากโอเคผมวิ่งมาครับ ชวบ อ๋อ ฟึบ ไม่มีคนอยู่แถวนี้เลยเหรอโอเค What the fuck เอ้ย แล้วผมได้ยินนะขอ โดนเม็ดเดียวเองเหรอ ขออนุญาตแหละฉัน โอ้ยใช้ดวงต้องใช้ดวงครับสำหรับปืนนี้ให้กระสุนวิ่งเข้าตัวบางทีก็ไม่วิ่งเลยเข้าตัวน่ะ กระสุนมันค่อนข้างห่วยแตกอ่ะโอ้ย สนามอารมณ์ ขอเลยตัวหนึ่งครับ โอเคจุดมาอยู่ตรงกลาง อึ๊บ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  ฉันทำอะไรไม่ได้จังหวะนี้ฉันต้องติ๋มในจุดเอ้ยมีคนอยู่ข้างหน้านะ แต่ว่าเพื่อนฆ่ามัน ไม่นะเพื่อน ฉันกำลังจะตาย โอเคครับติ๋มก่อนเลยจังหวะนี้แอบโบะ ทำอะไรไม่ได้ก็แค่ยึดครับวิ่งยิงยากมากครับสู้แทบไม่ได้ฮะ คือต้องมีปืนหลักหน่อยแต่นี่คือแบบอาคิมโบล้วนไงมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะต้องหวังพึ่งเพื่อนแล้วก็ยึดจุดไปฮะนี่คือ ชะตาชีวิตของเรา แอบ เหมือนเดิมเพื่อนเราดักหน้าเราดักหลังครับตรงนี้เราเล่นง่ายหน่อย โอเคเอ้ยโอ้โห แสบลูกกระตู โอเค มาไหมโบะโบะโบะโอ้โหกว่าจะโดนน่ะ มีตัวข้างหน้ามาครับ มีตัวข้างหน้ามา แต่ว่าผมขอวิ่งอ้อม แล้วผมเร็ว เพราะว่าจุดจะย้ายแล้วครับจุดกำลังจะย้ายโอเคกูอยู่ที่โลแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยฮะอย่าหวังให้ผมยิงเลยให้ผมเล่นแบบนี้ นะ เออว่ะโอเคสวยเพื่อน แน่นอนฮะ หน้าที่ของเราคือติ๋มยังไงล่ะ ติ๋มแล้วรอมาไหม มีคน what เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ได้มาหนึ่งครับ โอเค รอครับเราติ๋มอย่างเดียวฮะจังหวะนี้ ยึดจุดอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะเพราะว่าศัตรูไม่ยึดเราก็ยึดเลย โอเค แอบเลเซอร์ผมแอบเลเซอร์แล้วนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ภาพช้าเลยขอภาพช้าเลยดูฮะ สโลอีกรอบนึง ตามตัวหมดเลยครับ What the fuck ยอดมนุษย์ ไม่สนฮะยอดมนุษย์แล้วไงอ่ะ ผมไม่เคยสนนะครับไม่รู้ว่ายอดมนุษย์จริงหรือเปล่าแต่แม่งตามตัวเลเซอร์ไม่โผล่ด้วย มันยิงตามตัวเลยฮะ ถือว่าเป็นยอดมนุษย์หรือเปล่าไม่ทราบนะ ผมก็ไม่ค่อยเซียนเรื่องยอดมนุษย์ซะด้วยสิเพราะไม่ค่อยเจอนะสำหรับเกมนี้ แต่ก็อาจจะมีสิโอ้เอา โอ้ยสู้ไม่ได้นี่หว่าลืมไปเราเป็น <laughs> นึกว่าถือปืนหลักอะเราปืนพกแอบ ฮะแน่ไม่เห็นสิจ๊ะ ตายไปซะไอ้หนุ่ม ไปก่อน จังหวะนี้ศัตรูยึดจุดไปแล้วฮะโอ้โหผมอยู่รองโลครับท่านผู้ชมอย่าหวังว่าผมจะได้คิวใครทั้งนั้นอะ เฮ้ยเฮ้ย สวยฮะ เฮ้ย โอเค ยอดมนุษย์เหรอฉันไม่กลัวหรอกนะ ยอดมนุษย์แล้วไง แม่งยิงตามตัวโดนทุกเม็ดเลยอ่ะฉันแอบ แล้วฉันแอบฉันย่อง โอเค หนีก่อนจังหวะนี้ มาฮะจุดเข้าตรงกลางครับ ยังอยู่รองโหลเหมือนเดิมครับ สะใจพวกแกแล้วใช่ไหมล่ะเห็นฉันเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ฉันต้องไม่แพ้ว่ะฉันโทษทีฉันจะยึดจุดให้ถึงที่สุดอ่ะ ต่อให้ฉันยิงไม่ได้ฉันต้องไม่แพ้อย่างน้อยมันต้องได้อะไรกลับมาสักอย่าง <laughs> โอเค แอบเหมือนเดิมฮะ แล้ว what the โอ้โหลูกซองล้านเมตร ถึงฉันจะยิงไม่ได้แต่ฉันต้องชนะ เฮ้ย เพราะอาคิมโบนะมาเล่นโคตรจะห่วยแตกเลย แม่งเอ้ย โอ้ยเห็นไหม อย่างน้อยวันนี้ผมก็ชนะ2เกมติดเพราะเพื่อนแล้วก็ผมยึดด้วย <laughs> เดี๋ยวไปดูสรุปเกมกันเลยแล้วกันนะครับ
1 hour later.
ก็นั่นแหละครับผมสำหรับจุด50 Akimbo นะฮะหรือว่าจุด50 GS ในรูปแบบ Akimbo นะครับผมคือปืนคู่นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับที่ได้รับชมไปก็ต้องบอกว่าอาจจะผิดหวังกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าปืนมันเล่นโคตรยากเลยนะครับแล้วศัตรูมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะที่เราจะเดินเข้าไปยิงได้ง่ายๆนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะของแต่งผมก็ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็ใครที่สนใจจะ donate challenge อะไรมาในคลิปหน้าๆก็จัดมาเลยครับ1 donate ต่อ3คำขอนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ